ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับพบกับบีอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เรากลับมาแล้วกับ Cafe Hopping ดำเนินมาถึง EP ที่ 10 พาไปจัดจ้านทุกย่านคลิปนี้นะคะ เราพาทุกคนมาหาทำที่ชลบุรีนะคะ เพราะว่าตอนนี้ฮิตมากชลบุรีบางแสนอะเพื่อนร่วมคลิปเข้ามาก่อนเตรนวันนี้มาใครบ้างคะ
พิมโรสค่ะ
เมลค่ะ
คือจะบอกว่าใครๆเขาก็มาหาทำกันที่นี่ป่ะช่วงเนี้ย
คือคาเฟ่น่ารักมากผุดใหม่เปิดใหม่แล้วก็แบบ
ผุดเยอะมากใช่ไหม
แซ่บมาก
แต่ว่าก่อนอื่นก่อนจะไปไหนๆก็เป็นสายถ่ายรูปเนาะนิดนึงแล้วกันสำหรับคลิปนี้นะคะ ที่เราจะใช้กันเนี่ยเราจะใช้ถ่ายรูปนะคะ เราจะใช้เป็น Redmi Note 10 Pro นะคะมือถือหน้าตาเป็นแบบนี้เลย
เออสวยนะสวยนะสวย
สวยหรูดู
สวยหรูปะ
อยู่นะเออสวยหรู
แพง
ซึ่งอันเนี้ยเหมาะกับสายถ่ายรูปมากๆ เดี๋ยวอะไรยังไงเดี๋ยวเราไปใช้ให้ดูระหว่างวันแล้วเพื่อนๆจะได้อ๋อแต่ว่าจะบอกว่านอกจากรุ่นนี้ก็จะมีอีกรุ่นหนึ่ง
อันนี้คือ Redmi Note 10
ซึ่งมันจะเป็นแบบตัวรองลงมา คือ 2 รุ่นนี้มันอยู่ในเครือเดียวกันเนี่ยแหละ
อืม
แต่เนื่องจากว่าเราเป็นสายถ่ายรูป วันนี้เราจะใช้เป็นรุ่น Note 10 Pro สงสัยไหมล่ะมันต่างกันยังไง
อยากรู้ว่าต่างกันยังไง
ต่างกันยังไง
จริงๆแล้ว 2 รุ่นนี้คือที่เหมือนกันเลย คือมีกล้อง 4 ตัวเหมือนกัน แต่ว่าตัว Pro จะให้ความละเอียดที่มากกว่าสำหรับตัว Redmi นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นหน้าจอแบบ AMOLED นะคะ สีสันจะคมชัดขนาดหน้าจอของรุ่นที่บิงใช้เนี่ยเป็นรุ่น Pro จะอยู่ที่ 6.67 นิ้วนะคะ แล้วก็รุ่นธรรมดานะคะ จะมีขนาดที่ 6.43 นิ้ว แล้วก็หน้าจอ 120 เฮิร์ตซ์ด้วยทำให้เล่นเกม smooth และไม่สะดุด ร้านแรกที่เราพาทุกคนมานะคะ ร้านนี้ชื่อร้านว่าอะไรคะเพื่อนๆค่ะไว้ไหว
ไหว
เป็นร้านใหม่
ทำไมกูต้องทำอะไรอย่างนี้เนี่ย
กูก็งงเหมือนกันว่าเราทำอะไรกัน เป็นร้านใหม่ย่านชลบุรีที่เขามีคาเฟ่ด้วยแต่ข้างหน้าเขาจะเป็นเหมือนแบบ
น่ารักมาก
ร้านขายหวายก็คือมีหมดไม่ว่าจะเป็นแบบตะ
ร้าน ขายวาย
ก็ไว้ไหวจริงๆ
เกิงตะกร้าเก้าอี้โต๊ะ
ไว้ไหวจริงๆเออ
กระเติงกระติบอะไรมีหมด
คือถ้าไม่แบบว่าไม่เข้ามาตรงนี้คือจะไม่รู้เลยว่ามีร้านนี้อยู่ แล้วจะ
ใช
ใช่ใช่ใช่
บอกว่า
่
ใช่
ร้านนี้คือเด็ดมากน่ารักมากๆ
ปัง
เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปพร้อมๆกันเลยไปเลยปะอ่ะไปเลยนะจ้าไปจ้า
อ่ะไปค่ะ อ่ะตอนนี้นะคะเราก็สั่งของเรียบร้อยแล้วนะคะ
ได้อะไรมาบ้างแม่
ได้มาประมาณนี้แต่ว่าอันเนี้ยยังไม่เคยมาจะต้องบอกกฎก่อนว่าห้ามกินจนกว่าจะถ่ายรูปเสร็จ
ประมาณนี้ เออ กว่ามันจะจัดเนี่ยเป็นชั่วโมงแล้ว
โอเคก็นี่เลยเราก็จะจัดแบบให้แบบว่ามีต้นไม้ความเขียวๆเพราะร้านนี้มันจะมีความแบบธรรมชาติ nature นิดนึงแล้วก็ย้อนกลับไปให้เห็นประตูขาวๆก็จะดูเหมือนอยู่ในแบบเรือนดอกไม้เรือนต้นไม้อะ
อ่ะ อ่ะคลอโรฟิล
ไม่เอางี้แล้วกันแม่ถ่ายของกินให้หน่อยใช้
ได้
อันนี้ถ่ายนะอ่ะไปแม่ถ่ายแล้วมึงกับกูออก
อ่ะอ่ะอ่ะ
คมชัดมากเอาหลบไปหลบ
เปล่าอะไรรู้ปะ
เดี๋ยวรอดู
ไป
ให้มันทำไปมึงกับกูไปนั่งเฉยๆ
รอดู
อ่ะหลบไปคมชัดมาก เสร็จแล้วเฮ้ยอันนี้ถ่ายง่ายมากเลยนะ
คือ ง่ายปะ
ง่ายเพราะว่ามันชัดมากมันเหมือนเราพกกล้องเลยอะ
หุยชัดมากอะ
ชัดมากนี่ไงดูดิ คือแบบความคมชัดละเอียดเท่าเราพกกล้องถ่ายรูปเลยอะถ้าใครอยากได้เบอร์เบอร์ก็ไปใส่ grain นิดนึงก็ได้อะ
อ่ะนั่งก่อนแล้วกันนางแบบ
ตัวแล้วค่ะเบิกตัว
อ่ะไหนขอดูท่าศาสนานักบิดหน่อย
ก็อย่างนี้นะคะ เราก็ต้องแบบถ้าเรานั่งเก้าอี้นะคะ เราก็ต้องนั่งแค่ปลายก้นพอ เอาขาที่แบบอยู่ข้างหน้า
บิดแอนบิดแอน
ไปแล้วเราก็อย่างนี้
แม่นัก
ให้เราเห็นเอวนิดนึง
นักบิดของจริงใครมีปัญหาแบบว่าไม่ใช่นักบิดอย่างนี้นะแต่เป็นนักบิดอย่างนี้เขาเรียกว่าศาสดานักบิด
ใช่
แล้วถ้าเราแบบไม่มีอะไรทำเราก็
เฮ้ยมีถ่ายกว้างๆแบบดูสูงมากเลยอะ
เออขายาวมากเหมือน190เซนติเมตร
โอเคออกเปลี่ยนปกติเวลามึงถ่ายนี่มึงรัวปะ
รัวร้อยจากร้อย
อันนี้เป็นโหมด portrait นะคะซึ่งแบบว่าหน้าชัดหลังเบลอ
อันนี้กูก็นึกว่านกนางแอ่น
อะไรนะ
เฮ้ยลำเอียงอ่ะที่เมื่อกี้พิมพ์โดนบิดไม่เห็นว่าเลย
มึงนึกว่าอะไรนะ
แอ่นไงเป็นเจ้าแม่แห่งแอ่นไง
อันนี้ไม่คือแม่เป็นคนที่แบบว่า
ง่าย
สะเทินน้ำสะเทินบกปรับ F ได้เลยนะที่เราต้องการคือบางทีอยากได้เบอร์ชัดเบอร์มากเบอร์ต่ำอะไรเงี้ย คือเข้ามาในร้านแล้วร้านเขาก็จะแต่งแนวแบบ
อืม หว
หว
หวายห
า
า
วาย
ยก็คือเป็น
ยๆคืออย่างเนี้ยที่นั่งอยู่อ่ะก็เล็งว่าจะซื้อคือเขาขายมือไม้มันสั่นไปหมดแล้ว
อร่อยปะมันกรอบมากเลยอะ
ถ่ายปะมึงดู inner แม่ก่อน มึงดู inner แม่ก่อนเฮ้ยมุมนี้ดีมากอะเรานั่งเล็งจากข้างในซึ่งเราก็คือจะเย็นไงแต่อีเมลเป็นไงสุก
ร้อน
แต่ดูเหมือนไม่ร้อนเนี่ย
สุกปะ แต่ดูเหมือนไม่ร้อนคือดูเหมือนแบบว่า -10 อากาศ 16องศา
อากาศดีอากาศดี
เรามาโผล่กันที่ร้านถัดมานะคะร้านนี้ก็คือเลยชลบุรีมานิดนึงใช่
อำเภอพนัสนิคม
เออ
ก็
อ่ะ
อ่ะ
คืออยู่ในชลบุรี
ให้แม่จัดการ
เออ โอเคคือร้านนี้ชื่อร้านว่า
อยู่บ้าน
อยู่บ้านแต่ตอนนี้เราอยู่ช
อยู่ชน
นคือจริงๆร้านนี้เขาจะเป็นแนว home cafe คือจะเป็นแนวแบบว่าทุกอย่างจะเป็นอ่ะไอติม
อืม
อ่
homemade
อืมใช
เป็นแนวแบ่บบ้านๆคือ feel แบบ
า ใช่
feel like home
มีขนมแบบตุ๊บตาบอะไรอย่างงี้
ใช่
ใช่จริงๆคือถ้าเข้าไปในร้านคือเข้าไปปุ๊บเขาใช้เปลี่ยนรองเท้าเลยเพราะว่ามันทำให้รู้สึกว่าเหมือนอยู่
อืม
อยู่บ้าน
บ้าน แล้วร้านเขาก็แต่งเป็นแนวแบบญี่ปุ่นปะมึง
แนวญี่ปุ่น
นะก็บอกเลยว่าร้านชื่ออยู่บ้านแต่รูปที่ได้อะไม่อยู่บ้บ้านนะจ๊ะ
เออ ไม่อยู่บ้าน
แม่ว่า outfit มันจะต้องเป็นยังไง
คือจริงๆอ่ะก็แอบได้หมดเลยแต่ว่าถ้าเกิดเราเชียร์ก็คือเป็นสีอ่อนๆสีขาวสีครีมสีแบบ
แล้วแสงดีมากด้วย
พาสเทลอะไรเงี้ย
warm warm pastel อะไรเงี้ยได้
หรือว่าจะเรียบๆก็ได้ minimal
ได้
ใช่ มินิมอลได้หมด
minimal
คือจริงๆร้านนี้แบบแต่งตัวแนวมูจิอะไรได้หมดเป็นอีกที่นึงอยากให้แวะ
อืม ง่ายใช่
เพราะว่าเขาเป็นบ้านแล้วก็มีที่จอดรถเลย คือถือว่า
อืมใช่
น่ารัก ไม่ คือบิงว่าแบบว่าต้องแบบว่าเสยๆหน่อยให้เห็นท้องฟ้า เพราะว่าท้องฟ้าสวยมาก
อืม
แล้วคือกล้องคือสีชัดมากจริง
ใช่แล้วก็สามารถเก็บรายละเอียดได้หมดเลยแบบที่บอกไปเนี่ยทุกคนดูดิสีแบบว่าเป็นสีที่เหมือนจริง
อ่ะลองเดินลองเดิน ปังมากค่ะ แสงคือแบบ
คือร้อนไงมึง
ไม่แต่ว่าเมลมันทำได้ แม่มันทำได้ดูดิ
อันนี้นะคะเราพาทุกคนมาโผล่คาเฟ่ต่อไป อันนี้เป็นอะไรที่แบบว่าฮิตเป็นคาเฟ่ที่โด่งดังย่านชลบุรี
เพราะว่าร้านสวยแล้วเจ้าของร้านก็สวย
สวยเจ้าของร้านสวยกว่า
สวยมาก
เจ้าของร้านบอกตรง
เอ้ยแปะ
เออ
นี้ว่าเป็นสองพี่น้อง เดี๋ยวไป อีเฟิร์น
น้องเรียกเขาอย่างนี้เลยเหรอ
วันนี้น่าจะเจอคนพี่คนน้องไม่ค่อยอยู่นะคะร้านนี้เรามาโผล่กันที่ Auntie's Coffee
อาร์ตี้ Coffee
ใช
ซ่ึ่งร้านน่าจะอยู่หลังเซ็นทรัลชลบุรีนะคะ ก็ปักหมุดมาได้เลยร้านแบบแนวเกาหลี แล้วก็แนะนำว่าให้มาช่วงแบบเย็นๆ
ใช่
แสงเย็นก็จะเป็นแบบ golden hour อะไรอย่างเงี้ย
ก็จะ
ซึ่งแม่เมลบอกว่าได้รูปแล้วเดี๋ยวมาดูว่าแม่จะเอารูปอีกไหม
โอเค ได้แล้วก็ส่วนวันนั้นวันนี้ก็อีกว่ากัน
แม่ค้าค่ะ
แม่ค้า
อะไรขายดี
ขายดีทุกอย่างเลยค่ะ
อัน
แม่ค้า
นี้
ไม่แล้วประเด็นคือกูต้องคุยกับ
คาเฟ่
มึงเปิดขึ้น
แม่ค้าเบอร์นี้เลยเหรอเนี่ย
เปิดขึ้นเปิดขึ้นได้
ไม่อันที่
อ๋อ
ค่ะ
แม่ค้าขายดีมีคาเฟ่ป่ะคาเฟ่
ใช่ค่ะคือขึ้นได้อีกมึง
อันไหนขายดีนะ
คาเฟ่ครัวซองที่เป็นวอฟเฟิล
บอกแล้วว่าแม่ค้าสวยมากแล้วคนน้องไปไหนคะคนน้อง
แม่ค้าสวยมาก
โดดงานค่ะ
หลายรอบแล้ว
หลายรอบแล้วค่ะคุณจะหาเงินมัน
ไล่ออก
ไม่แต่ว่าตอนนี้เขากำลังปรับปรุงอยู่ ซึ่งจริงๆแล้วแบบว่าจะ full option มากกว่านี้
มีวิวพาไปข้างๆเป็น
ใช่
อ่ะข้างๆ
แบบมุมที่เขาถ่าย
ได้
ข้างๆข้างๆ
รูปกัน
สวย
คืออันนี้อยากแนะนำมากมันเป็นโหมดแบบโคลนเว้ยก็คือการโคลนตัวเองหลายๆอันั
เฮ้ยน่าร ก
มันมีหลายคนซึ่งอันนี้มันสามารถทำได้เลยโดยที่เราไม่ต้องไปผ่านแอปก็คือสามารถกดผ่านนี้ได้ทั้งวิดีโอแล้วก็ได้ทั้ง
โอ้
photo เลย
คือเอาจริงๆมันมีแบบหลายอันให้เล่นมากๆเลย อย่างอันเมื่อกี้ที่เราเล่นไปก็จะเป็นโคลน อันนี้จะเป็น
เป็น freeze frame เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง
เออ ไป
โอ้ยน่ารักอ่
เฮ้ยอันนี้ดีม
โอ้ยอันนี้ดี
ะ
าก
มากอันนี้ดีมาก
อันนี้น่ารักเลยอ่ะ
คือเราไม่ต้องตัดต่อเองเลยแล้วแบบรูปชัด
คืออันเนี้ยเขาจะวิ่งตามที่เราวิ่งไป
ไม่เอาแล้วดูดิ เดี๋ยวดูจะดู มันบอกไม่เอาแล้วนะ
เขามีอันนึงที่อยากจะแชร์มาก คืออันเนี้ยมี duo video ด้วย ซึ่งมันจะเป็นเหมือนแบบเราสามารถถ่ายกล้องหน้ากล้องหลังได้พร้อมกัน เพราะฉะนั้นมันก็จะเก็บ reaction ของคนที่ถ่ายกับคนที่ถูกถ่ายได้ด้วย เออบางทีเราอยากเก็บ moment แบบ 2 อย่างพร้อมกันน่ะ ซึ่งกล้องอันเนี้ยสามารถทำได้นะคะ ไปเลยไหมล่ะ เดี๋ยวดู reaction นะ มันก็เป็นอย่างนี้นะคะ เราก็จะเห็นแบบ
อ่ะ
ชาลิส
ว่าไง
เอาดอกไม้มาให้
โอ้ยขอบคุณมาก แสดงมาก
ไหนนะ
แสดงมาก
congrats ไหมแม่
Congrats นะคะ
congrats สวยไหมสวยไหม
สวยมากมึง
สวยปะ
ขอบคุณมาก
ร้านนี้คือร้านสุดปังแห่งชลบุรีต้องมา
ไม่มาไม่ได้ไม่มาไม่ได้ตกเทรน
เฮ้ย กาแฟอร่อย
บอกแล้วรสชาติดี
อันนี้ก็อร่อยนะคะ
ไม่ได้อวยเพื่อนนะ แต่คือแบบอันนี้ดีมาก
ดีจริงๆดีจริง
เจ้าของเป็นเกสโนวาคือทำกาแฟแต่ไม่แดกกาแฟ ร้านเนี้ย แต่อร่อยอ่ะ
อันนี้คืออร่อยมากเป็นเหมือนแบบ
ๆอืม
เป็นวัฟเฟิลที่เนื้อครัวซองอ่ะเออ
ใช่ แล้วก็กรอบๆมันๆ
คือเราไม่เคยเห็นอ่ะ
หอม
มาถึงร้านสุดท้ายนะคะ มาบางแสนชลบุรีทั้งทีจะไม่พาเพื่อนมาริมทะเลก็ไม่ได
เอ้อ่
ๆ ใช
อันเนี้ยนะคะ ร้านสุดท้ายเราเลยพาทุกคนมาที่ร้านชื่อว่าวูวอนเป็นร้านริมหาดซึ่งบรรยากาศดีมากเหมาะกับการเป็นแบบมานั่งชิลตอนกลางคืนรับ
วูวอนนะคะวูวอน
ใช่ มา
แบบ
ชิลมากๆ
นั่งแบบทานอาหารดู
พระอาทิตย์ตก
มากับมาเดทก็ได้มาเดทก็ได้เออ
พระอาทิตย์ ได้ใช่
แต่กูว่าตอนเย็นปังว่ะ
คือร้านนี้แบบติดหาดเลยบรรยากาศดีลมเย็น
ตอนเย็นปังอยู่ จริงๆน่าจะดูตอนแบบเอ้ยพระอาทิตย์กำลังตก
พระอาทิตย์กำลังตกท้องฟ้าเป็นสีแบบสวยๆอ่ะ
เออ
ร้านนี้เขาก็จะมีทั้งอาหารแล้วก็จะมีทั้งน้ำด้วยนะคะทุกคน
เดี๋ยวไปดูว่ากล้องตอนกลางคืนเอาอยู่ปะเนี่ย
เอาอยู่หรือเปล่า
โย
เอาอยู่หรือเปล่า
แบตหมดหรือยังแบตหมดหรือยัง
ยัง เฮ้ยคือจะบอกว่าร้านนี้ปังปะ รูปปังมาก
อร่อยด้วย
เออเพราะว่าร้านนี้เขาจะขายเป็นแบบแนวอาหารญี่ปุ่น
เออ
แล้วก็มีแบบอาหาร่ไทยกรุบกริบแต่ว่า
ใช ก็ถูกปากถูกปากเราเนาะ
จะเน้นซาชิมิแม่ว่าไง
คือรูปดีมากเพราะว่าแบบว่าเป็นร้านที่ติดริมทะเลเลยเป็น feeling แบบ summer จริงๆ
เออบาหลีปะ
บาหลี
บาหลีคือตอนกลางคืนก็ยังรอดอยู่
ก่อนจะจบคลิปคือจะบอกว่าแบตยังไม่หมดนะคะทุกคนถึงแม้เราจะใช้ทั้งถ่ายวิดีโอถ่ายรูปใดๆ
อืม
คือเรียกว่าวันนี้คือหลายรูปมากๆในกับเครื่องนี้
อืม ใช่
แต่ว่าจะบอกว่าทนไหมแม่
คนเป็นอะไรที่
ทน
เอ
Amazing มากเพราะ
อ
เพราะว่าพวกเราก็คือแบบ
ปกติพวกเราอะ ถ่ายกันเยอะมากแล้วก็ต้องพกกล้องกันคนละอันเลยแต่อย่างอันเนี้ยก็คือหนึ่งอันสามคน
ถ่ายกันเยอะมากเออ
ใช่ แล้วก็จะบอกว่าอย่างรุ่นนี้ของ Xiaomi นะคะ Redmi Note 10 ทั้งรุ่น Pro แล้วก็รุ่นธรรมดาคือแบตเขาจุใจมากๆนะคะ ก็คือ
อืม
อืม
อย่างรุ่น Pro เนี่ยจะ 5,020 มิลลิแอมป์ซึ่งส่วนตัวคือถือว่าเยอะมาก
เออ เยอะคือใช้ได้
เยอะมากเออ
ใช้ได้ทั้งวันนะเออใช้แบบ
เลยอะใช่
แล้วก็ชาร์จเร็วด้วย ทั้ง 2 รุ่นนะคะ ก็คือจะชาร์จเร็ว 33 โวลต์ซึ่งส่วนตัวคือเป็นอะไรที่แบบ
ถือไวมากไว
อืมไวนะ
ไวมากแล้ว
มากเออ
เออ
ก็ใช้ได้ทั้งวันด้วยนะคะ เอาเป็นว่าใครอยากตามบอกตรงนี้ว่ามือถือเครื่องนี้ราคาน่ารักไม่ไหวแล้วแล้วก็
เท่าไหร่คะเท่าไหร่คะเท่าไหร่
อ่ะเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
บอกที บอกที
อ่ะบอกแล้วนะคือรุ่น
เออ
Pro อย่างเงี้ยราคาแค่ประมาณแบบ 8,000
เฮ้ย
ฮะถามจริง
8,000 9,000
ฮะ
เอาดีเอาด
เอาด
เออ
ี
ี
รุ่น Pro ไม่ถึงหมื่น แต่ว่าถ้ารุ่นรองลงมา
ๆถูกกว่านี้เหรอฮะ
5,900
ถือว่าราคาน่ารักนะ
พัน
ถ้าใครอยากตามนะคะ ทั้ง 2 รุ่นเนี่ยจะมี 3 สีนะคะ แต่ว่ารุ่น Pro เนี่ยก็จะมีสี Onyx Grey นะคะ สี Glacier Blue แล้วก็สี Gradient Bronze นะคะ ส่วนรุ่นธรรมดาเนี่ยจะมีสี Onyx Grey Pebble White นะคะ แล้วก็มีสี Lake Green ค่ะ วางขายแล้ว ใครอยากไปตามก็ไปตามสำหรับวันนี้เราสามสาวขอตัวไปก่อนสำหรับคาเฟ่บางแสนนะคะ
อืม
หวังว่าทุกคนจะชอบอย่าลืมว่าถ้าชอบคลิปนี้ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์
ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์